สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆชม ดอกไม้สวยๆ แล้วก็ผีเสื้อเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้แม่บ้านเจอ มีต้นไม้ต้นหนึ่งเขาจะเป็นโพรงนะคะ เขาจะเป็นโพรงแล้วก็เห็นนกเขาบินออกมาเหมือนเดิม แถวแถวที่อยู่อะค่ะ จะเป็น น้องนก มีอยู่4ลูก มีไข่4ใบค่ะ ทีนี้เขาฟักตัว2ใบฟักตัว อีก2ใบนี้ยังเป็นไข่อยู่เลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ เดี๋ยวชมตอนนี้ก็ชมดอกไม้สวยๆไปก่อนจ้า อันนี้ดอกไม้อยู่แถวแถวคอนโดอะค่ะ ดอกนี้สวยมาก นี่ต้นไม้ต้นนี้จะมีโพรงนะคะ จะมีโพรงนกอยู่ นี่จะเห็นรังเขาด้วย รังเขา เช้าเช้าเย็นเย็นๆนี่ แม่เขาจะบินออกมา นี่จะเป็นฟักตัวแล้ว2ตัว เห็นอยู่2ตัวนะคะ แล้วก็จะมีไข่อยู่2ฟอง ทั้งหมดจะเป็น4ฟองตอนแรก ทีนี้เขาฟักมีอยู่2ตัวที่เป็นตัวอ่อนๆละ ตัวอ่อนๆแล้ว แต่ อีกไข่2ใบก็ยังไม่แตกเลย ยังไม่เปาะ แตกอะไรเลย แต่2ตัวนี้ ฟักออกเป็นลูกแล้วเขากำลัง เติบโตนะคะ ดิ้นละ ดิ้นละ หายใจ
แม่นครับ
เห็น แต่ในกล้องจะมองไม่ชัดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะเป็นช่องเล็กๆมากเลย มันกล้องเราก็ซูมได้แค่นี้เนาะ นี่ค่ะ แต่ก็ลุ้นกับเขาเหมือนกันเวลาเขาหายใจ เห็นแหบแหบแหบอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่านกชนิดไหนนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูการเจริญเติบโตของเขาอีกต่อไปนะคะ หรือว่าเรามาดูอีกทีเขาก็จะเติบโตไปแล้วบินออกไปแล้ว อย่างนี้ก็ วัฏจักรของ สัตว์นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแต่เราก็มาชมความสวยๆงามๆของดอกไม้ค่ะ แล้วก็มาชมกันใหม่ติดต่อกันใหม่ก็วิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆ ชมดอกไม้สวยๆ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ชมดอกไม้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ สีสวยมากดอกไม้ บ๊ายบาย